สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันในส่วนของ Event The ICE Invitation นะครับ มันก็จะเป็น Event คล้ายๆแบบ เคลียร์การ์ดแล้วล่าบอสนะครับ อันนี้ก็มีประจำมานะ อันนี้เราก็ไปลองดูกันก่อนนะในส่วนของ Event Task ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะได้ หลักๆก็ login นะเนาะ Friendship Coin แล้วก็พวก Participate นอกนั้น แล้วก็มีเปิดหีบอ่ะ อันนี้ส่วนใหญ่จะได้น้อยอยู่ เพราะว่าอีเวนต์มันไอ้นี่บังคับอยู่นะ ส่วน Gold Store ที่น่าสนใจก็มีแค่นี่ครับเซต Sniper Coil นี่แหละ คุ้มอยู่ร้อยหนึ่งห้าสิบอัน ตีไปสองร้อยห้าสิบ นอกนั้นก็เออส่วน เอ็ม ดี อาร์ เนี่ยกลับมาแล้วนะ แต่พี่มองไม่รู้ว่ามันจะขายนานแค่ไหนนะ อันนี้พี่ไม่ไม่ confirm เท่าไหร่ แล้วก็มีเซตเนี่ยครับ เซตบูปินที่ว่าซื้อแล้วคุ้มมานะ นอกนั้นก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะ ปืนนี้กลับมาอีกแล้ว <laughs> มันถึงเป็นเหตุไงว่าทำไมไม่รีไซเคิลพี่ไม่รู้มันจะมาทุกๆอีเวนต์หรือเปล่านะ เพราะถ้ามาทุกๆอีเวนต์นะก็ซื้อเก็บได้ แต่ถ้าแบบมีไม่บ่อยเนี่ย ซื้อไปอาจจะเสียเปล่าต้องรีไซเคิลอีกก็แล้วแต่นะอันเนี้ย โอเคครับ เราไปดูในส่วนของอีเวนต์ดีกว่า ไปเราก็พีเคลียร์เอาไลเออร์การ์ดก่อน นี้น่าจะเกี่ยวกับเคลียร์ลูกกระจอกก่อน อ้าวเฮ้ยกูลืมใส่ support item นี่ว่ะ โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยบดชีกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว น้ำไหลเชี่ยวไปหวีหักอ้าว โอ้โห แม่งด่านยังแปลกๆเลยวะ เดี๋ยวนะ แล้วพวกกูควรเปลี่ยนไอคอนใช่ไหมเนี่ยอ้าวมีแค่นี้เหรอวะเนี่ยอ้าวเยี่ยม น้อยเกิน น้อยจนงงอะวันแรกก็จะตัวน้อยอย่างเงี้ยแหละครับ เล่นได้ไม่กี่ด่านหรอก ส่วนไอ้ buff ตอนแรกพี่ได้เป็น buff เพิ่ม damage มั้ง แต่ว่ามันลดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เลยเปลี่ยนเป็น regen ดีกว่า refresh ใหม่ เพราะว่าถ้าเจอพวกบอสหลังๆตีแรงๆ แม่งไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่เลยนะ ทำเป็นการว่าทำให้เราตายหาเร็วขึ้นกว่าเดิม เหมาะสำหรับคนที่มี max เอช พี เยอะๆ อืม ของพี่พอดีชุดยังไม่ได้ไอ้นี่รอ เดี๋ยวรอได้กางเกงไบโอช็อคกันแล้วมากูไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย น้องมากูอยู่ไหน มันไปไหนวะ โอ้นี่ไง แล้วที่เหลือไปไหนวะ โอ้โหแล้วเฮ้ยหมากูไปไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นู่น โอเค ใส่ไอเทมนิดหนึ่งดีกว่ากันเหนียว เผื่อเจอเหตุการณ์คาดไม่ถึงพี่ก็ไม่รู้แม่ง skill แรงเบา กันไว้ก่อนดีกว่าแก้ ตายแล้วเสียการแม่งเปลืองไปเดิม ไหนวะแล้วแม่งบอสกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหเออ โอ้โห ยังดีนะแม่งตัวยังไม่หนาเท่าไหร่ อืม โอ้ย เอา Event นี้สายฟรีก็จำกัดการเล่นนะนะอืม เดี๋ยวเราก็ไปเคลียร์ไอ้ข้างๆกันแล้วกัน เดี๋ยวแล้วนี่กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ้าวแล้วทำไมมันไม่ให้กูเดินออกวะเนี่ย อ้าว ให้กูเดินออกซะงั้นเดี๋ยว ก็น่าจะเล่นได้แค่ตาเดียวนะครับเพราะว่าตั๋วมันมีแค่สิบวันแรกก็อย่างนี้แหละ ถามว่าพี่ไปเอาถุงเลือดมาจากไหนก็ได้มาจาก Event ครับ Event มีอยู่ Event หนึ่งอะให้ถุงเลือดเยอะอยู่ ในบอกเซฟไปพี่ก็จะพยายามไม่จำเป็นพี่ก็จะไม่พยายามใช้ถุงเลือดนะเพราะว่ามัน เก็บไว้พวก Event สำคัญสำคัญดีกว่า ก็ น่าจะตั๋วไม่พอครับ มันเล่นได้แค่ด่านเดียว เพราะว่าเพิ่งวันแรกนะครับ พี่ก็มาลงให้ก่อน นี่ลงตอนเช้าๆเลย ยุ่งๆอยู่พอดี เป็นไงครับ ก็ น่าจะโหดนะหลังๆอ่ะ พี่ว่าเพราะแม่งมี skill พุ่งเข้าใส่แล้วแบบตีก็ นี่พอดีมันเลเวลมันน้อยไง damage มันเลยยังเบาหลังๆตีหนักอ่ะก็ บวกลบตบใจให้ดีแล้วกัน <laughs> ส่วนนี้พี่ refresh ไปนะ เพราะว่า ตอนแรกมันเป็นในนี่ไง เพิ่ม damage แต่ลดเลือด แม่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage สามสิบห้า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไปเลยเปลี่ยนเป็น buff อื่นดีกว่า ก็จบไปแล้วนะครับ กับการแนะนำ Event ไอ The ICE Invitation นะครับ เป็นไงครับ ใครลองเล่นกันดูยัง มันก็น่าจะยากแหละหลังๆอ่ะ ท่ามันก็คงแรงขึ้น แล้วก็มีท่าประหลาดๆเพิ่มขึ้นนั่นแหละ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ถ้าชอบยังไงก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ